เอาแล้วครับ จันทร์ จันทร์ สวัสดีครับ พี่ๆ น้าๆ ที่ชอบการตกปลาหรือหาอยู่หากิน วันนี้มาพบกับช่องหาหม่องไปครับ แล้วคลิปนี้ก็ออกมาหาตกปลา เพิ่งมาถึงหมายกับประมาณ 7 โมงครึ่งครับ เป็นตัวลงเบ็ดนะครับ หมายกับหมายเก่าแล้วครับ หากินรอบบ้าน มีเวลาประมาณครึ่งมื้อก็เลยลองออกมาตกปลาเบิ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวปั่นตะกร้อตกหน้าดินแล้วครับ เหยื่อก็ได้เตรียมมาแต่บ้านพุ่นแล้วครับ ช่วงนี้น้าๆ เพิ่นบ่ว่างกันครับ กำลังตัดอ้อยกัน ช่วงนี้เข้าหน้าตัดอ้อยแล้วครับ น้าๆ ท่านใดมีเหยื่อสูตรดีสูตรเด็ดแนะนำมาได้นะครับ ได้เอามาลอง ของผมก็เหยื่อก็ที่เคยใช้แล้วครับ แต่ว่าอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวอีกมาอีกแล้วครับ นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขออนุญาตลงเหยื่อก่อนครับ ค่อยลุ้นไปชมพร้อมกันครับ ใส่แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมกันครับ ว่าจะได้โตบ่มื้อนี้ เอาละ หลังแรกครับ หลังแรก ต่อซื่อๆ ถืกแล้วบ้า หลังแรกครับ ครับ แต้มแรกครับ ปลาขาวครับ หน่อยครับ จะตั้งได้ลงน้ำแล้ว ถืกแล้วว่าคันนี้ แต้มที่สองครับ ปลาขาวคือเก่า ปลานิลครับ เกาะหลังเลยครับ เกาะหลังครับ ปลานิลครับ แต้มแรก ปลาใหญ่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เด่นนะครับ เด่นให้มันเงยกัน โอ้ ปลานวลจันทร์น้อยครับ ปลานวลจันทร์ เรียบร้อยครับ นวลจันทร์น้อย ครับ นี่ครับ แต้มสองครับ นวลจันทร์น้อย เย็บ ลุ้นต่อไปอีกครับ
อยู่ คือใส่ของกันนะ เอาอัดวิดีโอไว้อยู่
ออกไปเมื่อกี้
โอ้ ใส่งามอีหลี
ครับ
เบอร์
นวลจันทร์ นวลจันทร์ ใครอยู่เกาะปากถึงอะ
กำลังสิเสียบนี่นะ เดี๋ยวไปเห็นแต่กุ้มๆ
เสียงน้อย นวลจันทร์ใส่ซ้ำเก่าเลย
เดียวถอดแบบไปเต้น
นวลจันทร์ไซส์เดียวกัน มันหลายมุดน้ำของซะเลย ปลาอะไร จันทร์เนี่ย
ถ้าปลานิลบ่ลงนี่
ปลานิล
กัน
โอ้ เพิ่นลงไปถอดหลักเนี่ย ที่ยังหลักขึ้นอยู่เนี่ยวะเนี่ย
นี่เหรอวะ น้ำก็บ่ลึกอยู่แล้วเนาะ
คันบ่ไปประมาณ 2 เมตร 3 เมตรนี่นะ จันทร์ ใครปิดปากเทิงเลย
เนี่ยปิดปากเทิง
บัดปลานิลคือติดแต่ข้างๆ
ปลานิลมันปากกว้างนะ ปากกว้างของวัดเรามันบ่ติดเทิงที่เที่ยวหรอก มันติดแต่ทั้งข้าง ติดก็ติดน้อยๆ นี่ปลานิล
นวลจันทร์อีกตัวครับ นวลจันทร์ สำหรับคลิปนี้เบิดเวลาแล้วครับ วันนี้ประมาณบ่ายโมงกว่า สิบ่าย 2 แล้วครับ อากิเบ็ด เพราะต้องไปเฮ็ดธุระครับ เลยบ่อยู่ฮอดค่ำ แต่ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือมีคอมเมนต์ฝากไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับผม แต่มื้อนี้ก็ได้โตอยู่ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
แต่ตัวสี่สิ สี่คือห้า
สี่
หนึ่ง